สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์นะครับที่ 28 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับ วันนี้นะครับนัดมีส่งมอบรถนะครับให้กับคุณลูกค้าทั้งหมด 4 คันด้วยกันนะครับ วันนี้พี่ๆขนส่งเราไปไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ ตั้งแต่คันแรกเลยนะครับ ไปช่างน้อยไป เดี๋ยวข้ามฝั่งนะครับ ไปตั้งแต่คันแรกนะครับ จะเป็นคูโบต้านะครับ 47 แรงม้านะครับ เป็น L4708 ตัว DT นะครับ สไลด์น้อยส่งมอบนะครับ คันนี้นะครับไปที่อำเภอน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้า FC เราก็ได้มาจองไว้นะครับ คันนี้นะครับ 47 แรงม้าสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็คือเช็คเก็บงานทำสีใหม่นะครับ ยางหลังเดิมนะครับ ส่วนยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ มีท่อซิ่งมีหน้ากากนะครับ แถมให้ครบ ช่างน้อยเดินเดินมาเดี๋ยวรถชน ท่อซิ่งหน้ากากแถมให้ครบนะครับสวยๆ พี่เปิ้ลนะครับ คันนี้พี่เปิ้ลรับหน้าที่ส่งมอบนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ จะเป็นสไลด์กลางเจ้า 02 เรานะครับ คันนี้ลูกค้างบน้อยครับ ลูกค้าอยากได้รถไปขุดมันนะครับ ก็เก็บสีให้ครับ ก็ไปตามสภาพแบบนี้เป็นรถ2เพลาโฟร์วิลนะครับ ตัวนี้เป็น L2605 นะครับ ก็มีหางนะครับ แล้วก็ผานขุดนะครับของค่ายเหน่งนะครับ ตัวนี้ก็จบอยู่ในงบที่ 130,000 บาทนะครับ 130,000 บาท มาอีกหนึ่งคันครับ เดี๋ยวต้องบอกราคาจบลูกค้าด้วย อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ L4708 DT นะครับ คันนี้จบในงบอยู่ที่ 390,000 นะครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ สวยๆเลยครับ เก็บงานทำสีใหม่ทั้งระบบนะครับ ตัวนี้ส่งที่อำเภอหนองกุงศรีนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะช่างน้อยเนาะ ตัวนี้ช่างน้อยนะครับ รับหน้าที่ส่งมอบนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นอิเซกินะครับ 42 แรงม้านะครับ NT 542 Turbo นะครับ ตัวนี้ PFC จากอำเภอสหัสขันธ์นะครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นะครับ ตัวนี้ก็สวยๆครับ ท่อซิ่งหน้ากากนะครับ เก็บสีบางส่วนครับ ก็ขอประทานอภัยนะครับ วันนี้ขอประทานอภัย FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่วันนี้จัดส่งสายไปหน่อยนะครับ วันนี้จัดส่งสายไปหน่อย สายมากๆเลยแหละนะครับ ก็เที่ยงแล้วนะครับ รถขนส่งเรายังไม่ได้ส่งมอบเลยนะครับ ก็ขอประทานอภัยเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับ ที่รอตั้งแต่เช้านะครับ ก็บอกว่าช่วงเช้าครับไม่เกินเที่ยงนะครับ เที่ยงยังไม่ออกเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ทีมขนส่งกินข้าวเสร็จก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านใดอยากได้รถไถมือสองนะครับ สภาพสวยๆ หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ 091 861 1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 0447 นะครับ ขอบคุณครับ โอเค เรียบร้อย